โอ้ สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดกครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แถวถนน รามคำแหง 24 นะครับ บริเวณเลยมหาลัยเอแบคมานะครับ ร้านนี้เปิดใหม่พอดีวันนี้วันที่ 30 ธันวานะครับ ใกล้ปีใหม่แล้ว ร้านสวยดูร้านก่อน มาร้านนี้เขาขายหมูตุ๋นนะครับ ชื่อร้านหมูตุ๋นสูตรพี่สาวนี่ ก็ผมเลยสั่งหม้อไฟมาหม้อนี้ 199 บาท แล้วก็ยังมีอันนี้อะไร ยำ เดี๋ยว ยอดทานตะวันนี่มียอดทานตะวันยำด้วยดูใกล้ๆแล้วก็มีปีกไก่ นี่สูตรพี่สาวนะน้องสาวไม่ใช่นี่กะเพราหมูตุ๋นนะครับก็มียอดทานตะวันเสิร์ฟมาด้วย มาดูได้ผมแดกโชว์เลยกะเพราหมูตุ๋นก่อนดีกว่า ผมชอบกินนะหมูตุ๋นนะ จริงๆหมูตุ๋นถ้าจะอร่อยมันต้องใช้หมูคั่วตับ อร่อย ถ้าใช้ได้ เครื่องกะเพรา กระเทียม เยอะดี นะ อร่อยดี อร่อยดี เดี๋ยวผมลอง ยอดทานตะวัน จะคาวไปหน่อย มันเป็นที่ผัก แต่ว่าถ้าปรุงรสก็ธรรมดาไม่เป็นไร ดูนี่ดีกว่า ไฟลุกเลย ในกล้องมันด้วยนี่ไข่งี้ นี่เลย หมูตุ๋นสูตรพี่สาว หรือจะเด็ดแค่ไหน มียอดทานตะวันมาอีกแล้ว มีอะไรก็ใส่ยอดทานตะวันหมดเลยร้านนี้ หมูนุ่มครับ น้ำซุปต้องปรุง ทำรสชาติมากลางๆอ่ะ ปรุงหน่อย พริก เยอะหน่อย น้ำปลา สาบเขาให้ อย่างละ2 ช้อนพอ น้ำส้ม ระหว่างทางแม่งหกใส่ข้าวผมหมดแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่ ดูซิจะดีขึ้นไหม มีช้อนด้วย หาว่ากูไม่อนามัย FC ผมมีแบบมีคนแบบ ไม่อนามัยด้วยนะเอ้ยมีอนามัยด้วย เขาบอกว่าเนี่ยหม่อมทำไมไม่กินช้อนกลาง มีว่ากูด้วย <laughs> ดีขึ้น แต่ต้องพัฒนา นี่อร่อย น่องไก่ ร้อน ไก่ก็ ใช้ได้ครับ แต่อร่อยสุดคืออันนี้ กะเพราหมูตุ๋น ก็มาชิมได้ครับร้านเพิ่งเปิดใหม่ ร้านสวยดีนะผมชอบร้านเขาดูบรรยากาศแบบในสวนน่ะ บรรยากาศดีแล้วตอนนี้หนาวด้วยเนี่ยวันเนี้ย อากาศหนาวทีเดียว ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมงสิ ไปละแค่นี้แหละบ๊ายบาย